มาตามต่อนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สามสูตรเทียบชนกันชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับงวดนี้หนึ่งกรกฎาคมรอลุ้นนะครับว่าจะมีมาหรือไม่นะครับ เรามาดูสูตรนะครับเผื่อใครอยากดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง สถิติของสูตรนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ ยังไม่ผิดนะครับ